โอ้ยางแบนบอกว่าเนี่ย ไม่ได้ขี่นานเลย รถก็ไม่ได้ล้างเลยดู ฝนก็เพิ่งหยุด โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม SbellBike Thailand ไปขี่รถเล่นซะหน่อย จะไปเอาของในค่ายด้วย biker ช้างดาวอะ <laughs> biker ช้างดาว สุดจัด โอ้ยไม่ได้ขี่นานเลย น่าจะได้ ห่าง วงการ biker จริงๆจังๆซะแล้ว น่าจะต้องปล่อยรถไปก่อน เพราะว่า เราไม่มีกำลัง ที่จะไปต่อตอนนี้ หมด ล้มละลาย เริ่มใหม่ การผิดพลาดมันคือประสบการณ์นะ อย่าไปท้อ ไม่ตายเราก็หาใหม่ได้
Okay.
ค่อยเอาใหม่ เอาคันนี้ก็น่าจะเป็นสปอร์ตไปเลยอะ เออรถไถรถไถ ให้ผมไปก่อนครับ ขอบคุณครับ เอาใหม่คันนี้ก็จะเป็นสปอร์ตไปเลยแล้วกัน อันนี้ไม่ไหวก็เราก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมก่อน <sighs> พอโควิดแท้ๆ พังทลาย พินาศหมด เหมือนทำไมขี่แบบปิ้นๆวะ เหมือนไม่ได้ขี่นานเหรอ โอ้ยแดด ยางหลังดอกก็หมดแล้ว ไม่กล้าออกไปไหนไกลๆเลย <laughs> เขินวะ biker ช้างดาวอะ โอ้แรงแรงแรงยังแรงอยู่ อุ้ยขี้ดินเต็มเลย แปลกๆไปเลยวะไม่ได้ขี่นาน เดี๋ยวว่าจะเคลียร์ธนาคารให้หมดจบสิ้นกับธนาคาร กู้ใหม่ทีเดียวเลยจบ ตอนแรกไปกู้มาสร้างบ้านกู้เล่นๆน่ะแบบ แค่พิมพ์ในโทรศัพท์เล่นๆน่ะ 2-3 วันเงินเข้าบริษัทเงินเข้าบัญชีเลย ปึ๋ง 100,000 บาท จบเลยลุงงี้กู้มาสตันปอกซะก็ดี เป็นหนี้ธนาคารดีสุดแล้วตอนนี้ ดอกถูกด้วย ก็จะกู้มาทีเดียวตอนนี้บ้านสร้างเสร็จแล้วก็จะกู้มาทีเดียว ให้มีงานมีการทำแบบมั่นคง ก็กู้มาทีเดียวก็ จัดสปอร์ตมาอีก1 คัน เอาไว้ใช้งานเอาไว้ออกเที่ยวเอาไว้ถ่ายคลิป มันเลิกได้ไม่นานหรอกใครดู ใครเข้าวงการแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็พร้อม ถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็โอเคอยู่ไม่ได้น่าเกลียดขี้เหร่อะไร โอ้ยพี่เต้ พี่เต้วิ่งฟู้ดเหรอวะ เห็นมีตะกร้าฟู้ดแพนด้า อยู่ข้างหลัง โอ้ยฝนอย่าตกนะเพิ่งหยุดไปเนี่ยขอไปเอาของก่อนอายนะเนี่ย biker ช้างดาวเนี่ย <laughs> อยู่ในหมวกไม่เป็นไรเห็นแค่ครึ่งหน้าพอ โอ้ย ผมมันเท่ครับน้องๆ biker ช้างดาวอะ เพราะว่าจะพาไป นอนพักที่ อะไรวะที่จะไปอะไรวะลืมไปแล้ว รถเยอะรถเยอะ โอ้โหแดดตอนเย็นสุดยอด แสบดากมาก ผู้สาวสาว โอ้ยสาวใหญ่ ขาวโบ๊ะเลย น่าจะเป็นสีภรรยาตำรวจนะโอ้สับปะรด ขโมยสักลูกก็นี่ <laughs> โอ้ยแดด ผู้สาวสาว สาวเอ็นแม็ก ตอนแรกว่าจะไปกลางเต็นท์ ที่เขาค้อเอาบรรยากาศซะหน่อยสมองจะได้โล่งๆจะได้คิดอะไรออก ฝนตก จบเลย ไปคนเดียวนี่แหละก็เลยต้องอดไปเดี๋ยวค่อยหาวันไปใหม่ อยากจะไปไหนต้องไปให้ได้ คิดแล้วก็ไปเลย จะลุยก็ลุยไม่คุยเสียเวลา โอ้โหมืดตึ๊บเลย ในเมืองตกแน่ๆ กักด่านหรือเปล่าวะเนอะไม่กักโอเคโล่งโหรถเยอะมากเลยตอนเย็นเนี่ย หวังว่าจะไม่เจอรถผ่าไฟแดงอีกนะ เฮ้ยเขามีอะไรกันนะ รถชนเหรอรถชนแน่เลย หย่ำคลัตช์อย่างกับ quick shifter มันชินไปซะแล้ว ชอบนะ ชอบ quick shifter แต่ไม่ใช่ ไม่มีตังค์ โหอายนะเนี่ยเข้าตลาดด้วย ใส่ช้างดาวมาซะโอ้โห <laughs> เทโพด โอ้ ฮะ ไปในค่ายนะครับ แปลของ <laughs> อ๋อ เอ้าพี่วิ่งฟูดเหรอ วิ่งนานยังพี่ ดีไหม
ทำคลิปอยู่อะพี่เข้าไปดูอยู่
<laughs> พี่ของเพื่อนนะ เข้าไปติดตามใน YouTube ด้วยเหอะขอบคุณมากครับพอจะวิ่งเหมือนกันนะแก๊ปแต่ยังหารถไม่ได้โอ้ย โอ้โหเบรกไม่ทันแล้วด้วยโอ้ยอากาศเย็นๆนะเนี่ยอย่าตกนะจ๊ะฝนจ๋าเพิ่งอาบน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยหินกระเด็นใส่ขาโอเคเดี๋ยวไปเจอกันขากลับแล้วกัน จะไม่ถ่ายในเข้าในค่ายนะ ดูไม่ดีโอ้ยขี้โอ้ยเหยียบขี้ โอ้ยดีนะขี้เปียก ไม่งั้นนะเต็มหัวผมไม่กลัวหรอกฝนแดดอะผมลุยได้หมดอะผมกลัวขี้ <laughs> เพื่อจะขี้ตมขี้งัวขี้หมา กลัวขี้ ดีดเต็มหัวเลยนะจะบอกก่อน ใครขี่ตามนี่แบบกลิ่นแบบอูมามิเลยอะ <laughs> โอ้ my god โอเคตอนนี้ก็ไปเอาของเสร็จแล้ว กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวฝนตก ชนตูด เฮ้ยเฟิร์น แม่ค้าผลไม้ เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวให้มอไซค์เข้าไปก่อน ฝนจะตกไหมเนี่ย อย่าตกนะจ๊ะ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, 'cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. Working this hard, yeah, you know it's your yeah. I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gas me, they cannot compare, they can't match me. I'm at speed, I got your girl, she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she's savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly.
เดี๋ยวออกมานะ
I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game. I'm better than anybody else who tests me. I'm ready, poking in my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me laugh. All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100, cold-blooded, ain't budget.
โหไม้อะไรวะเนี่ย
From nothing to something, I ain't bluffing.
ไม้ยูคาเหรอ
I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.
โอเคเดี๋ยวผมก็จะเข้าบ้านแล้วคันนี้โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ